คุณโกหกฉัน เพื่อที่จะกลับไปหาผู้หญิงคนอื่น
ไม่เข้าใจหรือไง คุณนั่นแหละผู้หญิงอื่น
ไม่ คุณแต่งงานกับฉันแล้วใหญ่นั้นคือผู้หญิงอื่น
เธอมีเหตุผล
ฉันนึกว่าทุกอย่างมันจะเป็นไปได้ด้วยดี
นี่ ผมขอโทษ แต่มันเป็นไปไม่ได้
ทำไมล่ะ เพราะตาของฉันใช่ไหมล่ะ
เปล่า ตาของคุณ น่ารัก ฟังนะ มันเป็นเพราะความแตกต่างของสถานะคือ ใครจะรู้ แต่เราแตกต่างกันเกินไป อย่างคุณตายไปแล้ว
คุณควรจะคิดเรื่องนั้นก่อนสิ ค่อยมาขอฉันแต่งงาน
ทำไมคุณไม่เข้าใจ มันเป็นความผิดพลาด ผมไม่มีวันแต่งงานกับคุณ